นัดเปิดไลน์หรือยังครับ
เปิดแล้วเปิดไลฟ์แล้วออสเปิดไลฟ์ด้วยสิคอยช่วยนะดู ช่วยดู ไม่นั้นจะตอบคำถามไม่ได้ ถ้ามันใกล้ไปก็ไม่ได้ ครับ วันนี้ไลฟ์เร็วหน่อยฮะอากาศเริ่มเย็นครับเมื่อเช้า21องศานะฮะแต่ว่าลมหนาว วันนี้เบากว่าเมื่อวานนะครับวันนี้เบากว่าเมื่อวาน ก็ ปรากฏว่า เมื่อวานผมพูด เรื่องแผ่นดินไหว พูดเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็ว่าชาวกาญจนบุรีที่อยู่ในตัวตลาดเนี่ยหรืออยู่สองฝั่งแม่น้ำของ แควน้อยแควใหญ่เนี่ยจะทำอย่างไรถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหว แล้วเกิด มันแรงถึง8ลิตรเข้ามาจะทำให้กระทบกระเทือนกับตัวเขื่อนทั้งเขื่อนเขาแหลมเขื่อนศรีสวัสดิ์เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะฮะ ซึ่งชาวบ้านชาวกาญจนบุรีเขาวิตกกังวลกันผมก็เพิ่งพูดไปเมื่อวานเนี่ยแหม พอเมื่อคืน 3:07 น.พรรคพวกโทรเข้ามาผมก็หลับแล้วไม่ได้รับสายบอกว่าแผ่นดินไหวที่สังขละบ้านสั่นนะครับเช้ามาดูข่าวก็ปรากฏว่า ไหวอยู่ที่4ลิตรลึกไปในพื้นดิน ระดับลึก6กิโลเมตรนะครับชาวกาญจนบุรีไม่ต้องตกใจนะครับ ชุดเฝ้าระวังแผ่นดินไหวเนี่ยเขาจะมีเครื่องเฝ้าไอ้แผ่นดินไหวเนี่ย ตลอดเวลานะครับตลอดเวลา ผมเคยไปเที่ยว ทางน้ำนะฮะเข้าไปในตัวเขื่อนก็จะ ไปอยู่กับ เขาเรียก เดี๋ยวนี้แกเกษียณแล้วผมเรียกแกลุงอุทกนะครับลุงอุทกคือ แกจะ มีหน้าที่เฝ้า เครื่องวัดแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับไปอยู่ที่เกาะเหมือนเกาะล้างเลยไปปลูกกระท่อมอยู่โอ้ยบรรยากาศดีครับเวลาไปนอนกับแกผมเรียกแกลุงอุทกนะครับแกอยู่หน่วยอุทกศาสตร์นะฮะ เก้งกวางนี่ออกมาเลยนะแต่เราไม่ยิงกันไงนะครับก็ไปอยู่แล้วเพลินดีนะไปทำกับข้าวกินอะไรกินเหมือนไปแคมปิ้งอย่างนั้นนะครับมา พูดไม่ได้เลยแหมปาก พูดถึงเรื่องอะไรไม่ได้เลยก็ขอให้ไม่ไหวนะครับขอให้ไม่ไหว แต่ว่าชาวกาญจนบุรีไม่ต้องไปตกใจนะครับเกิดอุบัติเหตุเข้ามาจริงๆอะไรจริงๆเนี่ยสองฝั่งแม่น้ำทั้งแควน้อยแควใหญ่เนี่ยแควน้อยแควใหญ่เนี่ย ให้หาแกลลอนน้ำมันหาแกลลอนน้ำมันเครื่อง5 ลิตรเนี่ย ผูกเชือกผูกลวดห้อยเขาไว้บ้านใครมี กัน10 คนก็เอาไว้สัก20-30 ใบก็ได้ใบ5 บาทเองซื้อตามปั๊มน้ำมันเนี่ยห้อยทิ้งเขาไว้ไม่มีอะไรเราล้างให้สะอาดตักน้ำไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ใช้หนุนหัวนอนก็ได้นะครับเกิดอุบัติเหตุเข้ามาจริงๆก็วิ่งขึ้นเขาไม่ทันก็ คว้าแกลลอนน้ำมันอย่างน้อยก็ลอยไปตามน้ำนะครับอย่างน้อยก็ลอยไปตามน้ำนะฮะ ดีกว่าจะไปหวาดระแวงแต่ถ้าเรามีแกลลอนน้ำมันแล้วเราไม่หวาดระแวงมันก็ทำให้จิตไม่วิตกนะฮะ จิตไม่วิตก
FC บอกแต่งตัวอย่างนี้ดูหนุ่มขึ้นมากเลยค่ะ
โอ้ไม่ได้หนุ่มแล้วครับมันหนาวอะสิมาเนี่ย <laughs> ก็ใส่เสื้อเนี่ยปกติก็ใส่เสื้ออย่างเงี้ยครับเนี่ยไอเสื้อขุนดงเนี่ยคือผมไปถือศีลกินเจอะไรก็จะใส่เสื้ออย่างนี้แล้วมีเสื้อคลุมตัวเสื้อคลุมตัวนี้ก็ เป็นเสื้อคลุมที่ ใส่แล้วมันง่ายดีไงมันไม่ต้องไปซักแห้ง ผมไม่ชอบอะไรที่จะต้องส่งไปซักแห้งมันเปลืองตังค์ครั้งละ100 บาทแล้วก็ต้องรอเวลาเสียเวลาไอ้อย่างนี้ผม อยากจะซักมันเป็นผ้าที่กันน้ำได้แล้วก็เวลา ผมจะซักผมก็ขยี้ขยี้เองเลยแล้วก็สะบัดน้ำหน่อยตากให้แห้งมันก็ไม่ต้องรีด <laughs> ใส่นอนใส่อะไรก็แบบนี้มันไม่ยับไงนะครับไปเอาเนื้อผ้ากับแบบมาจากเสื้อคิงแจ๊สที่เคยได้รับพระราชทานสมัยเป็นรองผู้กำกับที่ประจวบคีรีขันธ์ตอนเข้าไปฟังดนตรีหรือไปถวายงานเข้าเฝ้านะครับพระองค์ท่านก็เมตตาให้ ข้าราชการที่ไปเข้าเฝ้าเนี่ย ผมก็เสียดายตัวนั้นผมถนอมผมก็ไว้นะครับเก็บมา20กว่าปีแล้ว20เดี๋ยวนะ3 3 7 3 8 4 8 5 8เกือบ30ปีแล้วแล้วผมก็ไปตัดแบบเดียวกันเนี่ยเอาผ้าแบบเดียวกันที่ร้านเดียวกันนะครับตัดแจกลูกน้องไปหลายพันตัวนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่เองนะครับไปต่างประเทศก็อย่างเงี้ยครับเขามีสูตรหล่อๆกันผมก็เอาอย่างเงี้ย <laughs> นะไปต่างประเทศผมก็ต้องผ้าขาวม้าติดตัวตลอดเวลานะ อ่ะเนี่ย
บรรยากาศที่ไร่หนาวไหมครับ
ก็อากาศเย็นนะเมื่อคืนก็เย็นนะตอนนี้กลางคืนเท่าไหร่ไม่รู้นะเวลานี้ก็ประมาณ21องศามั้งฮะ21องศา แต่ก็เป็นห่วงน้องๆที่ตามล่าไอ้แป้งนาโนดเนี่ยมันคงจะหนาวกันนะฝนด้วยหนาวด้วยทากด้วยก็ลำบากนะครับลำบากนะฮะFC โต๊ะนี้นะใส่ทองเต็มเลย นะครับไอ้หนุ่ม จ่าฝูงนี่ประมาณกี่สิบบาทเนี่ย30 บาทหรือมั้งมาเนี่ยนะ มาผู้หญิงเนี่ยก็เท่าไหร่กันไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องทองเห็นน้องเขาใส่ทองแล้วก็ ผมเล่าเรื่องทอง เวลาผู้หญิงใส่ทองเนี่ย ไปตลาดนัดเขาจะมีตลาดนัดนะเขาจะมองผู้หญิงที่หุ่นกระเบ้อกระเบิ้ลหน่อยนะหุ่นคือถ้าหุ่นเพียวๆหุ่นปากจัดอย่างนี้ก็ จะไม่เป็นเหยื่อของแก๊งนี้เขาเรียกแก๊งตกทอง เขาจะดูหุ่นที่เอาตะกร้าไปด้วยจะซื้อของระวังอะไรเงี้ย ไอ้แก๊งตกทองสมัยนั้นผมยังเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ ที่ลพบุรีอยู่ มันจะมีแก๊งตกทองที่สระบุรีเนี่ย รู้สึกจะอยู่พระพุทธบาท หรือบ้านหมอเนี่ยนะครับเขาหากินเป็นแก๊งเลยแก๊งนี้ก็จะมี 5-6 คนจะมีผู้ชายอายุแก่บ้างหนุ่มบ้างแล้วมีผู้หญิงบ้างนะครับ ก็จะทำพอเห็นเหยื่อที่ใส่ทองเนี่ยเขาจะทำเป็นทองหล่นเข้าไว้ ทองหล่นเนี่ยเส้น10 บาทเลย แล้วบอกโอ้ยเจอทอง ผู้หญิงคนนี้ก็จะที่ใส่ทองเนี่ยก็จะเจอด้วยบอกพี่อย่าบอกใครนะแล้วก็จะมีกรรมวิธีหลอกว่า มีคนมาถามว่าใครเห็นทองหล่นไหมเพื่อให้ไอ้ผู้หญิงคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยตายใจว่าเฮ้ยมันมีทองหล่นจริงๆแต่ปรากฏว่าทองเนี่ย มันน้ำหนัก10 บาทแต่ทองของผู้หญิงใส่เนี่ย5 บาท5 บาท3 บาท2 บาทมันก็บอกว่า เดี๋ยวพี่เอาทองไปขายพี่เอาทองไปขายนะ ได้เท่าไหร่เรามาแบ่งกันคนละครึ่งไอ้ผู้หญิงนี่ก็ตกเป็นเหยื่อเอาทอง10 บาทไปขายบอกอ้าวแล้วเกิดพี่หนีไปจะทำยังไงอ่ะ ก็เอาทองเราเนี่ยที่ใส่ไว้ในคอเนี่ยค้ำประกันตัวไว้ก่อน นะไอ้นี่ก็เอาทองไปขายไปที่ร้านทองไปขายก็หวังว่าโอ้ยคงได้แบ่ง ทอง5 บาทละนะแล้วจะมาเอาทองตัวเองกลับคืนเพราะกลับมาไม่เห็นแล้ว โดนแก๊งตกทองไป โดนกันเยอะมากแล้วมาร้องห่มร้องไห้นะครับ เราก็วางแผนตามจับคือถ้าเข้าไปก่อเหตุในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยที่จริงมันคดีง่ายๆคดีกระจอก แต่ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาก็มาแจ้งความเราก็จำเป็นต้องไป ก็จับได้ยกแก๊งเลย พอจับได้ยกแก๊งเนี่ย มันเป็นคดีฉ้อโกงก็ยอมความกัน ตกลงไปที่ร้อยเวรแล้วก็จะยอมความกันคดีก็ระงับไปคดีฉ้อโกงถ้าโกงเขา10 คนอย่างเงี้ยมันฉ้อโกงประชาชนยอมความไม่ได้แต่ฉ้อโกงราย2 ราย3 รายอย่างเงี้ยมันก็ ตกลงกันได้ไอ้พวกนี้ก็ไม่ติดคุกสักที พอตกลงได้ก็เอาทองคืนไปของคุณ5 บาทให้ค่าเสียหายเพิ่มมาอีก10,000 20,000แล้วมันก็ไปหลอกคนอื่นอีก พอไปหลอกคนอื่นเยอะเข้าเนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้วก่อเหตุซ้ำซากผมบอกว่า ถ้าใครมาก่อเหตุในเขตพื้นที่ผมนะ ผมจะไม่ใช้กฎหมายนะผมจะใช้กฎหมายนักเลงนะ มันก็มาก่อเหตุในเขตพื้นที่ผมจริงๆครับผมตีได้ค้อนเลยค้อนตอกตะปูตีมือแตกเลยครับมาเนี่ยมือแตกเลยบอกเที่ยวนี้เตือน ตีได้ค้อนนะเที่ยวหน้าตาย ตั้งแต่นั้นก็ไม่กล้ามาก่อเหตุในเขตพื้นที่ผมอีกเลยนะครับจนผมโดนย้ายมาก็ฟื้นอีกมันทำเป็นหมู่บ้านเลย เขาเรียกเป็นกิจกรรมของหมู่บ้านนะ ผมเข้าไปแล้วโอ้โหมันสอนกันอะไรกันตั้งแต่เด็ก
หนูมาจากพระพุทธบาทค่ะ ส่วนมาก
หมู่บ้านอะไร
ตำบลขุนโขนอยู่ตรงบ่อพานน้ำเนื้อค่ะ
ตำบลอะไรนะ
ตำบลขุนโขนค่ะ
โอ้ยอย่าไปเอ่ยชื่อตำบลเขาเสียหายมันเป็นกวนๆนี่มาจากพระพุทธบาทพอดีเลย
จะเป็นช่วงงานเทศกาลประจำปีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่โอ้โหนี่แม่นเอาทุกตลาดนัดเลยแต่นะไอหัวหน้าแก๊งเนี่ยผมเห็นว่ามาอายุ40 กว่าแล้วผมก็เอาค้อนตีมือไปทีขู่มันนะ เพราะจับไปดำเนินคดีมันก็ไปยอมความกันอะไรกัน ใส่ทองเนี่ย ไอ้หนู มึงมีประโยชน์แค่ตรงยังไม่มีเมียเท่านั้นแหละ ถ้ามีเมียแล้วไร้ประโยชน์แล้วไม่ต้องใส่ล้นๆอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยนะ ล้นๆอย่างนี้ดีกว่าเขาจะได้รู้ว่าเราจนเขาจะได้ไม่หวังกับเราไอ้นี่เขามาเหล่เรานะยิ้มให้หนูเนี่ยไม่รู้เขาชอบทองมึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เผลอหลับเขายานอนหลับผสมเบียร์ให้กินแล้วมันจุกเลยหมดตื่นมาหมดเลยนะครับมา เมียซื้อให้ใส่ เมียซื้อให้ใส่ ขอให้ได้เป็นเมียหลวงเร็วๆนะ เอาเถอะเอาเถอะ มึงซื้อทองให้ผัวใส่เนี่ยอนาคตจะได้เป็นเมียหลวงเร็วๆนี้ อ่ะก็ คุยกันสนุกสนุกมาเสร็จเลย เดี๋ยวนะ สีขาว จะเขย่าหน่อย ผมคุยไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มี แผนว่าจะคุยเรื่องอะไร มีไหม มี FC แนะนำผมว่า ให้ผมทำกระเป๋าขาย
ใช่ค่ะ อยากได้
กระเป๋าเนี่ยมันแพง ไออันเนี้ยเขาตัดเนี่ยผมไปสั่งเขาตัดมาไง สั่งตัดผมก็ไปซื้อกระเป๋าตามห้างฮะยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มันแพง10,000 กว่าบาท 8,000 บาทต่ำสุด 7,000 บาท ผมก็ให้ไปตัดบอกผมให้เอาหนังวัวนะ หนังแกะครั้งแรกเอาหนังแกะหนังแกะแล้วมันก็นิ่มไปพอใส่ปืนเข้าไปอะไรไปมันก็ย้วยเสียรูปเสียทรงผมก็บอกว่าเอาหนังวัวนะหนังวัวหนังหน้าท้อง ก็ไปมีความรู้เรื่องหนังอีกนะครับ เพราะเป็นคนชอบถามไงความรู้ผมไม่เต็มแก้ว ตัวสุดท้าย ผมก็ไปให้เขาตัดแล้วก็ไปบอกแบบนะว่าต้อง1 ซิป2 ซิป3 ซิป4 ซิปแล้วก็ปิดเปิดอย่างเงี้ยนะฮะ สายสะพายตัดมา2 ครั้ง3 ครั้งก็ไม่ถูกใจนะครับจนกระทั่งครั้งหลังสุดเนี่ยบอกว่าให้ตัดแบบเนี้ยให้ถูกใจหน่อย และ ผมจำราคาไม่ได้ว่ากี่ตังค์นะครับแต่ก็น่าจะ กี่พันไม่รู้ 2-3 พันอะไรอย่างนั้นแต่ว่าดีกว่าผมต้องไปซื้อราคาตั้ง 8,000 ตั้งเป็นหมื่นไงนะฮะปกติถ้าเป็นกระเป๋าผ้าผมก็ซื้อใบ400กว่าบาทแต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าหนังนี่มันเวลาสกปรกก็เช็ดผมก็ซื้อมาหลายใบ4 ใบมั้งให้เจ้าออสนี่ใบหนึ่งมั้งของผมไว้2 ใบใช้พังไปใบนึงแล้วนะฮะแต่ก็เป็น10 กว่าปีแล้วนะ16 ปีแล้วเนี่ยใช้มา16 ปีแล้วนะฮะแต่กระเป๋าแพงๆผมก็จะไม่ใช้นะฮะมันไม่เหมาะ เกรดไม่เหมาะกับผมมันต้องของที่หนึ่งของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะเข็มขัดที่ผมใส่นี่ก็ เส้นหนึ่งนี่มีตัวเฮดด้วยนะเว้ยเนี่ย เส้น100 กว่าบาท เพราะอันนี้มันใส่ปืนได้ไงถ้าเป็นไอ้ Hermès อะไรมันใส่แล้วหนังมันนิ่มไงเอาหนังแกะทำ ไอ้อย่างนี้ผมก็ไปซื้อมา ครั้งแรกผมคิดว่า300 กว่าบาทแต่พอไปดูใน Lazada ใหม่อ้าวมัน125 บาทเองเนี่ยเลยกดมาอีกสัก6 เส้นนะฮะมา โอ้ยเวลาไปซื้อร้านค้าแม่ก็เอากำไรเกินกดผมสัก300 กว่าบาทเลย ผมก็ไปดูใน Lazada มีผมก็สั่ง Lazada นะฮะ
FC ถามท่านเล่าเรื่องไปต่างประเทศให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไปต่างประเทศได้ครับ ไอ้ที่ผมอย่างนี้นะไอ้โอ๊ก VIP เนี่ยเขา คล้องไอ้กังหันลมเรียกทรัพย์เนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่า FC ท่านอื่นนะครับ แต่ว่าเขาอัดวิดีโออยู่ก็ตอนนั้นก็เลิกไลฟ์แล้วมั้งเลิกไลฟ์แล้วก็ถามก็คุยกันเล่นๆแล้วเลิกไลฟ์ไอ้โอ๊กมึงคล้องอะไรวะนั่นที่คอเนี่ยปรากฏมันคล้องไอ้กังหันลมกังหันเรียกทรัพย์อ่ะเป็นใบพัดอ่ะ บอกไอ้เหี้ย มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะต้องโง่ด้วยนะถึงไปซื้อมาอันตั้งเป็นหมื่น 20,000 30,000คือคนทำทัวร์เนี่ยเขาก็ต้องมีรายได้ปกติธรรมดาครับนอกจากว่าเวลา book ว่าเป็นหัวแล้วได้ค่าส่วนต่างจากโรงแรมได้ค่าทิปเวลาจบทริปแล้วเนี่ยเราก็จะให้ทิปกันซึ่งมันน้อยเขาจะพาลูกทัวร์เนี่ยมาเข้าร้านแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตผมก็ไม่ขัดข้องแต่ว่า ไอ้กังหันเนี่ยมันเรียกทรัพย์ได้จริงหรือเปล่าผมว่ามันเรียกทรัพย์ไม่ได้จริงครับผมเคยไปทัวร์ แล้วเขาก็ พาเข้าอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ซื้อแล้วครับผมก็บอกในกลุ่มว่าอย่าไปซื้อนะ มันโดนหลอกแต่ถ้ามันเป็นทองคำรูปพรรณ ซื้อไปก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งซื้อมาเนี่ยราคามันมีแต่จะขึ้น แต่ไปซื้อ ไอ้กังหันเนี่ย เวลาเราเดือดร้อนไปจำนำไปขายมันก็ไม่ได้ไงผมก็ตั้งใจ แซวเจ้าโอ๊คคนเดียวครับเพราะเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานนะไอ้โอ๊ค VIP ว่ามึงต้องโง่ด้วยนะมีเงินอย่างเดียวไม่พอเงี้ยมันก็ไปกระทบเยอะเลยเพราะว่า FC ผมเนี่ยก็ไปซื้อมากันเยอะเลยบอกโอ้ด่าเราด้วยเปล่าด่ากูด้วยเปล่าไม่ใช่ว่าท่านครับผมคุยกับไอ้โอ๊คนะครับไม่ได้มาไลฟ์สดแล้วก็ด่าออกอย่างนี้นะครับมาที่จริง ถ้าเป็นคนอื่นผมจะไม่ใช้คำว่าโง่ครับก็ใช้คำว่ามึงไม่คิดเลยว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงนะฮะแต่ว่าลูกหลานผมก็เป็นคนปากจัดอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยบอกไอ้ยังมีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยนะ ปรากฏว่า FC ก็คอมเมนต์มาเยอะว่ากูเก็บแล้วมาอย่างเงี้ยนะกูเก็บแล้วเพราะมันไม่เรียกทรัพย์ยามกูจนแล้วก็มันเรียกทรัพย์จริงครับ คือเรียกทรัพย์ออกจากกระเป๋าเราตอนเราซื้อนะ ตอนเราซื้อนะครับแล้วเวลาท่านไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย หนึ่ง ของมีค่าห้ามเอาไปเด็ดขาด ไม่ต้องเอาไปโชว์หรอกท่านไม่ได้สามีฝรั่งหรอก ไม่ต้องเอานาฬิกาแพงๆโรเล็กปาเต๊ะไปกระเป๋าราคาเป็นแสนเป็นหมื่นไปไม่ต้อง นะครับ เอาของที่ถูกที่สุดห้ามเอาทองไปเป้ก็ต้องเป้กระจอก อย่าเอาเป้ที่มันมีราคาเป้ราคาแพงๆอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ของที่จะแพงคือท่านแต่งตัวเนี่ยอย่าเป็นเป้าสายตา เราสวยแค่ในประเทศไทยพอจะหาคู่ครองเราหาในประเทศไทยแต่พอเวลาท่านไปต่างประเทศเนี่ยท่านไม่ต้องเอาไปโชว์ต่างประเทศ คนต่างประเทศเนี่ยมันก็มีเหมือนบ้านเรา มีพวกไอ้โจร มันก็มองเป้าหมายแล้วเอ้ยคนนี้แม่งกระเป๋าราคา200,000เลยผ้าพันคอมันราคาเป็นแสนเลย ท่านเป็นเป้าหมายทันที ให้ท่านไปฝรั่งเศสอีกแค่ท่านล้างมือนะ มันก็ชิงกระเป๋าท่านไปแล้ว พอเราคว้าไว้คนนี้เอาไปมันก็ส่งต่อมันทำเป็นแก๊งครับ อย่าว่าแต่ ท่านที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะโดนเลยแม้แต่นายตำรวจ เป็นรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกไปกับลูกน้องเป็นผู้ชายหลายคนเนี่ย ยังโดนมันชิงทรัพย์เลยนะครับโดนมันชิงทรัพย์เลย อย่าไปสิ่งที่จะเอาไปก็คือปากกา ปากกาพกไปท่านไม่ได้เขียนอะไรครับไปซื้อปากกาที่มันของจริงของอะไรก็ได้ที่มันราคา100 บาทอะ2 อันพกไปจำเป็นจริงๆก็เอาออกมา มึงจะเข้ามาแล้วก็แทงแม่นนะฮะ ต่อสู้นะครับท่านเอามีดไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้นะฮะเอามีดไปเดี๋ยวมันก็จะไปโดนจับนะครับก็มีปากกาไม่มีปากกาก็ดินสอเรายังป้องกันตัวได้นะครับแต่ถ้าผมไปต่างประเทศเนี่ย ของผมมันจะเตรียมพร้อมมากกว่าทุกท่านนะ ในเป้ผมเนี่ย จะมีเชือกโรยตัวด้วย มีสแนปลิงก์ด้วยนะครับเวลาผมไปนอนทัวร์มันจัดให้ผมนอนชั้น20นะผมก็วัดความสูงว่าชั้น20มาถึงพื้นดินเนี่ยเท่าไหร่ถ้าเกิดเพลิงไหม้ ประสิทธิภาพของดับเพลิงของประเทศนั้นเนี่ยมันจะช่วยได้ถึงชั้นไหนรถกระเช้าที่ขึ้นไปอ่ะแต่ผมไม่กลัวแล้วครับถ้าเพลิงไหม้ปุ๊บผมก็ปื๊ดผมก็ทุบ ผมจะมีค้อนทุบกระจกไปด้วยทุบกระจกโรงแรมแล้วผมก็โรยตัวฟืดฟืด 2-3 ทีผมก็ถึงพื้นแล้วนะฮะแล้วก็คนที่ไปกับผมเนี่ยก็โรยตัวเส้นนี้ได้ผมช่วยคนอื่นได้แต่ผมหนักแค่เชือกเท่านั้นเองผมก็ใส่ถุงไปอะไรไปหนุนหัวนอนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้มีตัวเข็มขัดรัดที่จะโรยตัวผมจะมีเชือกครับถ้าพวกทหารตำรวจเขาจะรู้ว่าจะมัดเชือกมัดเงื่อนยังไงและสแนปลิงเกี่ยวและจะปล่อยยังไงไปให้ข้างล่างดึงชายได้อะไรได้อันนี้ท่านไม่ต้องทำแบบผมเสี่ยงดวงเอาเองไฟไหม้ก็ถือว่าตายหมู่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเลือกที่พักไม่ได้เลือกชั้นไม่ได้ถ้าเลือกชั้นได้ก็พยายามเลือกชั้นต่ำๆนะครับ เวลานั่งรถบัส ก็ให้นั่งกลางๆนั่งกลางๆต้องดูว่าประเทศนั้นเนี่ยเขาขับรถชิดซ้ายหรือชิดขวา ถ้าเขาขับรถชิดซ้ายแบบบ้านเรานะครับก็ให้นั่งแถวกลางๆด้านติดทางคนเดินด้านซ้ายมือนะครับ เวลารถมันจะชนกันเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุสัญชาตญาณคนขับมันจะหักหลบเอาตัวมันรอดมันจะหลับในก็ แล้วก็จะมาตายไอ้หลังคนขับมาสักสองแถวนะเป็นแถวอย่างนั้นเลยนะครับอีกคันถ้านั่งท้ายสุดนะไอ้คันข้างหลังเบรกแตกหลับในมันจะกระแทกท้ายตึ้งเข้ามาท่านก็จะตายหรือว่ามันหลบกันไม่ทันมันจะชนของเราแซงไปบากไปแซงไปคนขับโดนอัดแถวข้างหน้าตายนั่ง safe ที่สุดคือตรงกลางๆและแถวติดทางเดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าประเทศนั้นขับชิดขวาก็จะมานั่งแถบขวากลางๆแต่ถ้าเลือกที่นั่งไม่ได้ ก็ต้องมีสติไม่ใช่เข้ารถก็หลับเลยนะครับมันก็ต้องดูเพราะคนขับต่างประเทศมันบังคับมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับมีอะไรเราก็บอกไกด์เอา อีกอันหนึ่งก็คือ อย่าสะพายเป้ข้างหลังนะครับสะพายเป้เอาสวยเขากรีดท่านไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ห้ามวางเป้ไว้กับชั้นบนรถไฟเวลาท่านนั่งรถไฟเนี่ยอย่าเอาเป้ไปวางนะถ้าเป้ท่านราคาดีๆแพงๆท่านขึ้นสถานีที่หนึ่งท่านเอาเป้ท่านวางปุ๊บมันจะโทรศัพท์บอกกันว่าเอ้ยมีเป้สีส้มแล้ว มาวางตรงนี้ยี่ห้อนี้แพงเลยมันจะมีเป้เหมือนท่านสีเดียวกันไปวางคู่กัน พอสถานีที่สองมันเอาขึ้นมาวางคู่กับท่านแล้วพอสถานีที่สาม มันลงมันเอาเป้เราลงพอสถานีที่สี่มันจะเอาเป้ของมันลงเราก็บอกเฮ้ยเป้กู ไปเถียงกันเปิดดูข้างในปาเก็ตเป็นของมันของเราโดนไปแล้ว นะ ผมก็จะคอยเตือนอย่างเงี้ยแม้แต่ลูกชายผมนะ ก็ไปโดนอย่างเงี้ย แล้วหมดเลยพอไปพาสปอร์ตหายนี่แย่เลยพาสปอร์ตเนี่ยท่านต้องแยกเก็บไปเลย ติดหนังหน้าท้องอ่ะ แยกเก็บออกจากกระเป๋าเลยติดหนังหน้าท้องเลยหวงยิ่งกว่าชีวิต ถ้าไม่ได้ไปการบินไทยนะ ท่านกลับประเทศลำบากเลยนะ เพราะสายการบินอื่นเนี่ยเวลาถ้าเรากลับประเทศไทยมันไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ได้กลับประเทศไทยท่านต้องไปประเทศเยอรมันต้องไปฝรั่งเศสต่อไปสวิตต่ออย่างเงี้ยไม่มีสายการบินไหนรับท่านครับ สถานทูตช่วยท่านเนี่ยยังลำบากเลย เพราะว่าสายการบินถ้าเขาส่งเราไปแล้วประเทศปลายทางไม่รับเขามีภาระที่จะต้องเอาท่านกลับมาเพราะนั้นเนี่ย ห้ามเด็ดขาดและกระเป๋าอย่าเอากระเป๋าเดินทางที่มันราคาแพง และอย่าเอากระเป๋ารูดซิปนะครับกระเป๋ารูดซิปไม่ว่าจะราคาสูงขนาดไหนก็ช่าง มันเอาปากกาแทงปื๊ดรูดซ้ายขวาเลยแล้วมันล้วงเอาของไปหมดแล้วมันก็รูดซิปอีกทีให้ท่านใส่กุญแจยังไงอีก ให้หาซื้อกระเป๋าที่มันไม่ใช่กระเป๋ารูดซิป นะครับไม่ใช่กระเป๋ารูดซิปถ้าไม่นั้นลำบากครับ นี่การป้องกันตัวคร่าวๆอย่างนี้นะครับและเงินก็กระจายกันไม่ใช่เก็บที่สามีคนเดียวเก็บที่ภรรยาคนเดียวกระจายกันเกิดไปโดนล้วงโดนควักแล้ว มันจะ ลำบากแล้วก็ให้แตกเงินย่อยเข้าไว้และให้แยกเงินย่อยเข้าไว้ไม่ใช่ควักมาทีก็โอ้โหเป็นแสนเลยจะซื้ออะไรหน่อยมันก็เห็นมันก็มีอาชญากรรมทุกประเทศฮะ นี่ตำรวจเวลาเราประชุมตำรวจสากลเขาจะเล่าสู่กันฟังเหมือนกันทุกประเทศนะครับ มีตำรวจไทยเนี่ยเก่งฮะ มาตำรวจไทยเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ เข้าระบบสากลแล้วเมื่อก่อนตำรวจไทยนี่ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยจับไม่ได้นะเพราะว่า มันใช้ระบบ ที่พอๆกับฟิลิปปินส์ นะฮะ